เราจะมีการร่วมลุ้นฮาร์เลย์ดิวิสันไปกับเรา แล้วคุณยังจะได้ช่วยเหลือสังคมกันอีกด้วยค่ะ เพียงแค่ซื้อเสื้อยืดที่เราใส่กันตรงนี้นะคะ มีสิทธิ์มากค่ะ โดยกิจกรรมของเรานะคะ เริ่มต้นขึ้นมากันตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 9 ธันวาคมนี้กันเลยค่ะ 3 เดือนกันเต็มๆนะคะสำหรับระยะเวลาในการสะสมคูปองรวมไปถึงการสั่งซื้อ ซึ่งสำหรับยนต์ได้ลุ้นรางวัล และได้ส่วนช่วยเหลือสังคมเพื่อชิงโอกาสนั้นที่จะเป็นรถเจ้าของฮาร์เลย์ดิวิสันรางวัลขึ้นในงานเชียงใหม่ Bike Week ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ ซึ่งทางฮาร์เลย์ดิวิสันได้ลุ้นรางวัลค่ะรวมไปถึงค่ะคุณยังจะได้ร่วมสมทบทุนนะคะ ในการทำกิจการศึกษาในเขตอำเภอรวมถึงจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับภายในงานนี้ท่านได้สัมผัสของจริงกันใกล้ๆนะคะ ซึ่งหากใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจในการที่จะซื้อ ขอเรียนเชิญค่ะคุณรัฐพงศ์สุวรรณบุรีผู้จัดการทั่วไปบริษัท และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าของ Harley Davidson รถและจัดเต็มด้วยคุณสมบัติระดับพรีเมียม สตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Milwaukee นะคะเอกทาง Harley Davidson รวมไปถึงคุณยังจะได้รับในส่วนของการสมทบทุนค่ะในการ
Hit the Road Win the Bike ในครั้งนี้นะครับทางเรานะครับมา Richco Harley-Davidson ที่เป็นรางวัลนะครับให้แก่ผู้ที่สนใจในรถจักรยานยนต์ Harley-Davidson มีโอกาสได้ร่วมลุ้นและร่วมทำบุญด้วยกันนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับในกิจกรรมนี้นะครับจะนำไปสมทบทุนการศึกษานะครับซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ปรับปรุงห้องเรียนให้กับโรงเรียนในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลในเขตภาคเหนือ ซึ่งเราทำเป็นประจำทุกปีในช่วงต้นปีนะครับก็หลังจากจับฉลากในวันที่ 9 ธันวาคมนะครับเงินก้อนนี้ก็จะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณรัฐพงศ์สุมนเรานะคะกับ Harley Davidson รถ Glide Special คันนี้คุณก็สามารถมาร่วมขับรถ Harley กันนั่นเอง ซึ่งสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะมูลค่าเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น แต่คุณ
เว็บไซต์ของทาง Richco เองนะครับแล้วก็ในสื่อของพวกที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งมอเตอร์ไซค์นะ
จะเอากิจกรรมของเราไปประชาสัมพันธ์ภายในงานด้วยนะคะ
ก็เดินโอกาสจับต้องง่าย สะดวกสบายเดี๋ยวนี้ทำมาศูนย์ซ่อมบำรุงของเราด้านหลังนี่ดูแลรักษาครบตั้งแต่หัวน็อตยันถ่ายน้ำมันเครื่องผ่าเครื่อง up stage เปลี่ยนลูกสูบ oversize ทำได้หมดฮะ
เอ้พี่ความไอการเติบโตของฮาร์เลย์นะครับโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันเพิ่มขยายขึ้นมากไหมครับ
ของในจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่อย่างพี่ๆที่เพิ่งเดินกลับเข้ามากันเลยเนี่ยชุดฮอกนะครับของเราเนี่ยลูกค้าที่ซื้อรถกับเรานะครับจะได้สิทธิ์ Member Harley Davidson Owner Group นะครับก็จะเป็นชุมชนที่ขับขี่ด้วยกันมีทางศูนย์ดูแลมีรถ service มีทริปจัดให้วิ่งไปเที่ยวกันทั่วประเทศตอนนี้ฮอกเราอยู่กันประมาณ50คนนะครับในเชียงใหม่เองเนี่ยสังคมฮาร์เลย์เริ่มใหญ่มากเกินพันคันนะฮะแอบกันอยู่แถวบ้านนี่แหละบางทีอยู่ข้างบ้านเราก็มีแต่เราไม่ค่อยเห็นหรอกจะออกมาช่วงหน้าหนาวนี่แหละครับจะเริ่มแบบฤดูขับขี่จะเริ่มมีให้เห็นกันบ้างแล้ว นะครับ
ช่วงก่อนฝนตกแบบ
เหมือนว่า ฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ยกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างไรเนี่ยโดยปกติที่ศูนย์ผมเองเนี่ย Richco Harley-Davidson เนี่ยครับจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทย ต่างภาคกลางก็ดีภาคใต้ก็ดีรวมทั้งชาวมาเลเซียชาวจีนขี่รถมาเที่ยวหาผมเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ10กวน10ทริปทริปหนึ่งเนี่ยอยู่กันประมาณ 30-40 คัน
ม
ยกตัวอย่างครับปลายปีที่แล้วเนี่ยมีงานอีเวนต์ Sense of Soul เชียงใหม่ Bike Week ชาวมาเลเซียขี่กันขึ้นมาเนี่ยประมาณ 14 ประมาณ 10 คันเนี่ย4ทริป 4 ก๊วนขึ้นมาแอ่วหาผมมาช้อปปิ้งกระตุ้นค่าใช้จ่ายนอนพักโรงแรม ชาวมาเลชอบมากคือขึ้นขี่จากมาเลมาเชียงใหม่ ขึ้นแม่ฮ่องสอนออกไปขึ้นแม่ฮ่องสอนวนแม่เสลียงตามลูอันเนี้ย เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ชาว biker มาเลเซียทุกคนต้องพิชิตนะครับดังนั้นการเดินทางในฝั่งมาเลเซียเนี่ยขึ้นมาอย่างไรก็ต้องมาจบที่นี่วนอ้อมบ้านเฮาวนแม่ฮ่องสอนไปแฮมก๊วนหนึ่งแฮมทริปหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือชาวจีนนะครับเปิ้ลก็จะขี่ลงมาจาก ปักกิ่งฉางชาคุนหมิงแล้วก็ทะลุเข้าบ้านเฮาที่เจียงของเนาะแล้วก็ขี่ลงมาเจียงใหม่ วนลงไปแอวพยงพยาอันชะอำสมุยนะครับแล้วก็วนอ้อมปิกมาออกขอนแก่นออกเวียงจันทร์ขึ้นไปตำปุ้น นะครับ ก๊วนเมืองจีนนี่ก็ประมาณ 4-5 ก๊วนต่อปีเหมือนกันนะครับบ้านเฮาก่อนเนี่ยครับ ลักษณะการท่องเที่ยวของชาว biker ที่กระตุ้นจาก นักท่องเที่ยวนักขับขี่ จากมาเลก็ดีอินโดก็ดีแล้วก็ก๊วนที่เป็นเมืองจีนก็ดีค่อนข้างนักอันนี้ยังมารวม biker บ้านเฮานะ อย่างอีเวนต์9 ธันวาเชียงใหม่ Bike Week ที่จะจัดนะครับ กะไว้เลยว่า biker ทั่วประเทศ10,000 คน 10,000 คนต้องมาแอวแน่นอน9 ธันวานี้นะครับก็เหมือนหนังเสื้อที่ผมประชาสัมพันธ์อีเวนต์ไปในเมื่อตอนกลางวันนะครับ Hit the Road นี่แหละก็ target ก็คือ biker 10,000 คนที่จะมาแอวเชียงใหม่เนี่ย กระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้ได้แน่นอนขอบคุณครับ
คาดว่าอันอะไรอ่ะจะทำให้เงินสะพัดในเชียงใหม่ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนี้ มากน้อยขนาดไหนเพราะเฉพาะชาว biker อย่างเงี้ยครับ
โอ้เม็ดเงินชาว biker เนี่ยอย่างเวลาเราไปแอวกันเนี่ยคนหนึ่งใช้จ่ายกันประมาณ 10,000 เนาะ
โอ้
ขี่ขึ้นมาเติมน้ำมันลงโรงแรมที่พักกินแอวกันค่ำคืนอยู่กันประมาณ 2-3 คืน ค่าใช้จ่ายต่อคนนะครับมีประมาณ 10,000 ละและอย่างที่ว่านะครับคาดหวังว่า biker จะมาเนี่ยประมาณ 10,000 คนเนี่ย โอ้โหผมเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณตัวเลขนิดเดียว มีประมาณ 10 ล้านแน่นอน
อือหือ
นะครับต่อรอบต่อวันเนี่ยอย่างรอบนี้แค่เชียงใหม่ Bike Week ครั้งเดียวเนี่ย10 ล้านมีแน่นอนครับ
อาจจะนิดนึงอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงท่อดังอะไรอย่างบางคนอาจจะมีคือประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ เรื่องนี้อันนี้ขออนุญาตแต่ biker เนาะมีหลายรุ่นหลายแบบ ท่อเบาก็มีท่อดังก็มีคนเฒ่าก็มีวัยรุ่นก็มี อาจจะมีกระทบกระเทือนกระทบกระทั่งกันบนท้องถนนมีพ้องใช้รถใช้ถนนร่วมกันอันนี้ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ในที่นี้ตัวเองเพราะว่า บางเตื้อ บางคนมาไกลบางคนบอกโอ้ขนบธรรมเนียมบ้านเฮาขี่รถจ้าขี่รถไวอย่างบ้านเฮาขี่รถจ้าอยู่แล้วนะครับเขามาบางเตื้อเขาขี่ไวพ่องมาเป็นขบวนพ่อง มากันชุดใหญ่หลัก30คัน40คันเนี่ยอันนี้เป็นขออนุญาต วิ่งกันเป็นชุดไปเพื่อกันลมกันผิดพลาดกันแทรกขบวนเนี่ยเปิ้ลก็อาจจะต้องมี
อืม
บีบแตรบ้างขอแซงบ้างเนี่ยท่อดังบ้างอันนี้ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ครับ